สวัสดีครับโยกอล์ฟมิตซูซุปเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะมิตซู เอ็ม พี ค่ะ
วันนี้นะครับเรามีส่งมอบรถสวยๆกันอีกแล้วนะครับ
เป็นรถขายดีนะคะ เพราะว่าได้ความคุ้มค่ามากเลยนะ กับรุ่นนี้ค่ะ Mitsubishi Attrage Smart CVT ค่ะ
ก็คือตัวท็อปสุดของ Attrage นั่นเองนะครับแล้วก็มาเป็นสียอดฮิตกันอีกแล้วนะครับกับสีเทากราไฟนะครับซึ่งถ้าเป็นสีนี้รุ่นนี้ราคารถก็อยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะครับ
ราคาสบายๆ มากๆเลย แล้วก็คันนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวนะ เป็นการเปิดร้านอาหาร แต่ก็ยังเลือกรับได้เป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์แถมผ่อนสบายๆ ค่ะ เพียง เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นค่ะ
ผมเป็นเวลาเจ็ดปีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีการตกแต่งครับสวยจัดเต็มให้เลยนะครับ
เดี๋ยวเราพาชมกันนะคะ ว่าคันนี้เราตกแต่งอะไรให้บ้างคะ ในสำหรับของรุ่นท็อปนะคะ ที่เป็นรุ่น Smart แบบนี้กระจังด้านหน้าของเขาเนี่ยจะมาเป็นสีดำเมทัลลิกสวยๆ ขลิบด้วยสีแดงเลยนะ เราเติมเต็มความสวยงามด้วยโลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้าคำว่า Attrage แบบนี้ เลือกเป็นสีโครเมียมให้ตัดกับตัวรถที่เป็นสีเทาดำให้ดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองค่ะ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daylight ให้นะคะ แล้วก็ตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้สามารถตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้ด้วย ถ้าอยู่ในที่สว่างไฟหน้าจะดับให้เอง ถ้าอยู่ในที่มืดไฟหน้าก็จะติดให้เองสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ไฟตัดหมอกมีให้ครบเลยนะ แล้วเราก็นี่เลยค่ะแถมตัวสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็สปอยเลอร์หลังให้ มีหลายยี่ห้อหลายเวอร์ชันให้เลือกลูกค้าเลือกรับเป็น Rider นะคะ ตัวนี้เป็น Rider วี สอง ด้วย ก็จะมีทั้งสีเดียวกับตัวรถค่ะ ตัดด้วยสีดำด้าน แต่ว่ามีการขลิบด้วยสีแดงแบบนี้ให้ดูสปอร์ต มีไฟ daylight สวยๆนะ ดูแล้วแบบโหลงตัวมากๆเลย นอกจากนี้รุ่นท็อปนะคะ เขาก็ยังมี ช่วยเตือนการชนด้านหน้าตรงพร้อมชะลอความเร็วหรือ เอฟ ซี เอ็ม แล้วก็มีการป้องกันการชนกำแพงหรือ ไอ เอ็ม เอส ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านข้างกันต่อค่ะ
ล้อของ Attrage Smart นะครับจะเป็นล้อแม็กสี two-tone ให้แบบนี้เลยครับมีความแข็งแรงสูงมากนะเป็นสีดำตัดกับสีเงินกันแบบนี้นะครับมาพร้อมยางนะตัวนี้เกรดอย่างดีนะครับเป็นของโยโกฮาม่าด้วยครับเป็นไซส์ขนาด หนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบห้า นะครับโหสวยเลยนะตัวนี้ขับนิ่มๆประหยัดด้วยนะครับยังมาพร้อมระบบเบรกครบเลยนะครับไม่ว่าระบบ เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ ครับมีใส่ให้เรียบร้อยเลยนะครับ สำหรับตัวฟิล์มนะครับเราติดเรียบร้อยทั้งคันและเป็นฟิล์มเซรามิกด้วยนะครับลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์เลือกความเข้มของฟิล์มเองได้เลยนะครับและกันสาดข้างครับเราก็มีติดให้ด้วยนะครับแล้วกระจกมองข้างรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้แล้วมีไฟเลี้ยวติดด้านข้างด้วยนะครับเวลาเราล็อกรถนะกระจกตัวนี้ครับจะพับอัตโนมัติให้เราเห็นเองด้วยครับว่ารถล็อกแล้วหรือยังนะครับและรุ่นนี้ครับยังมาพร้อมกุญแจ Keyless เค โอ เอส นะครับแค่เราพกกุญแจนะเดินมาที่รถนะครับที่ปุ่มเปิดปิดนะสามารถกดล็อกรถและปลดล็อกรถที่ปุ่มนั้นได้เลยนะครับสับด้านล่างนะครับยังมีการตกแต่งด้วยสเกิร์ตข้างนะครับซึ่งจะเป็นสีเดียวก็คือเป็นสีเทากราไฟท์ครับตัดด้วยเส้นสีดำแล้วก็มีเส้นสีแดงครับให้สวยเลยนะครับด้านบนยังมีการตกแต่งเพิ่มด้วยเสาอากาศครีบฉลามให้ด้วยนะครับ
ด้านท้ายรถนี่เข้าสู่โหมดสปอร์ตด้วยสปอยเลอร์หลังค่ะแบบยกสูงกันเลย เรามีให้เลือกนะทั้งแบบยกสูงหรือว่าจะเป็นแบบเรียบก็ได้ มันก็จะคลาสสิกนะสวยคนละแบบสามารถเลือกได้เลยค่ะ ของเรานะคะก็จะมีกล้องมองภาพขนาดถอยจอดค่ะ เข้าเกียร์ถอยจอดภาพจะขึ้นที่หน้าจอให้อัตโนมัติก็สะดวกปลอดภัย สเกิร์ตนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็น Rider วี สอง ด้านท้ายก็จะเป็นท่อเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ตัดด้วยโครเมียมเข้มๆเลย เป็นสีเดียวกับตัวรถมีทั้งตัดสีดำด้านนะคะ มีตัดสปอร์ตสีแดง แล้วก็ยังมีคิ้วที่เป็นสีเงินเงินแบบนี้ ดูเป็นมิติลงตัวมาก ด้านท้ายนี้นะคะ ก็จะมีที่เก็บของเนาะสามารถเปิดด้วยรีโมทก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดด้วยปุ่มแบบนี้ก็ได้ ภายในนะคะจะมีความจุถึง สี่ร้อยห้าสิบ ลิตรเลยกว้างมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะก็ยังมีอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินค่ะ ทั้งปั๊มลมไฟฟ้าน้ำยาปะยางประแจขันบอกเหล็กลากจูงมีให้ครบ แม่แรงก็จะอยู่ใต้เบาะข้างคนขับ เดี๋ยวพาชมภายในรถกันต่อค่ะ
ภายในของ Attrage Smart นะครับจะให้มาเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะครับแล้วมาเป็นสีดำนะตัดขอบด้วยสีเทานะครับมาให้สวยๆเลยนะครับพวงมาลัยนะยังเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าด้วยครับมีมอเตอร์ในการช่วยหมุนนะทำให้เราไม่ต้องใช้กำลังเยอะนะครับหมุนได้ง่ายๆเลยนะครับปุ่มต่างๆมีมาให้ครบนะครับไม่ว่าตัว Cruise Control ซึ่งสำหรับล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกลนะช่วยได้เยอะนะครับพักขาได้แล้วยังมีปุ่ม Multi Function นะครับควบคุมการทำงานเครื่องเสียงขณะขับขี่นะครับเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในการขับขี่เรานะตัวไฟนะครับเราสามารถเปิดปิดออโต้ครับนี่ตั้งตรงนี้ได้เลยครับตั้งให้ตรงข้ามออโต้นะครับตรงนี้ปุ๊บเวลาเข้าที่มืดไฟติดเองออกที่สว่างก็ดับเองครับไฟตัดหมอกก็หมุนเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ครับปุ่ม push start นะครับอยู่ตรงนี้นั่นเองครับเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทได้เลยนะสำหรับตัวที่เปิดปิดนะครับการเตือนชะลอการชนด้านหน้าตรงเราสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้ด้วยนะแล้วรถเรายังมีระบบ traction control ด้วยนะครับเป็นระบบที่เวลารถเข้าโค้งหรือมีการเสียสมดุลจะมีระบบเข้ามาช่วยปรับสมดุลรถอัตโนมัติให้นะครับและกระจกมองหลังนะครับรุ่นนี้ยังมาเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงนะครับออโต้ด้วยสามารถเปิดปิดระบบออโต้ตรงกลางนี้ได้เลยนะครับจอนะครับรุ่นนี้มาเป็นจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วนะครับสามารถเลื่อนฟังก์ชันต่างๆได้ครับและยังสามารถเชื่อมกับระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto กับมือถือเราได้นะ
แล้วเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะมีภาพขึ้นจอพร้อมสเกลถอยจอดให้ดูด้วยเลยนะครับ
แล้วระบบแอร์นะรุ่นนี้ยังเป็นแอร์ออโต้ด้วยนะครับโอ้โหใช้งานง่ายมากๆครับนี่เซตออโต้แล้วตั้งอุณหภูมิที่ต้องการได้เลยนะครับเดี๋ยวระบบเขาจัดการเองอัตโนมัติให้เลยนะครับ และนี่ครับระบบ Auto Stand Go ครับรุ่นนี้ก็มีมาให้ช่วยลดการปล่อยค่ายเสียงรถเราได้นะและเกียร์รุ่นนี้ก็คือเกียร์ออโต้เป็น ซี วี ที นั่นเองนะครับมีการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลไหลลื่นช่วยเรื่องการประหยัดน้ำมันมีโหมดสปอร์ตเราต้องการเร่งแซงมีโหมด low สับขึ้นเขาลงเขานะครับแล้วเรายังมีการตกแต่งพิเศษด้วยไฟสองเท้าซึ่งลูกค้าเลือกเป็นสีขาวนั่นเองนะครับ
สำหรับผู้โดยสารแถวหลังนะคะ โหนั่งสบายมากๆ นั่งได้เต็มที่ สาม ตำแหน่งมี belt ให้ครบ สาม ตำแหน่ง รองรับการติดตั้งเบาะเด็กหรือคาร์ซีทด้วยนะคะ กรณีที่นั่งแค่ สอง คน ตรงกลางลงมาเป็นที่เท้าแขนวางแก้วน้ำได้ด้วย นอกจากนี้นะคะ พื้นที่ก็ถือว่ากว้างมากๆเลยนี่ legroom headroom นะคะ ก็ยังเหลือเยอะอยู่ อย่างโจเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรเลยค่ะ
และความคุ้มค่าที่สุดนะครับของรถเราครับก็คือความประหยัดนั่นเองครับเพราะตัวนี้นะมาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สาม สูบ เจ็ดสิบแปด แรงม้า เครื่องอีโคคาร์แท้ของเรานั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ทำงานร่วมกับเกียร์ ซี วี ที นะคะ ทำให้การ change เกียร์เนี่ยไหลลื่นนุ่มนวลไม่ติดขัด แถมประหยัดน้ำมันได้สูงสุด ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรกันเลยค่ะ
โอ้โห ประหยัดมากๆเลยนะครับ และยังรองรับน้ำมันได้หลากหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซเก้าสิบเอ็ดนะครับ
อ้าว
แก๊สโซเก้าสิบห้า หรือแม้แต่ อี ยี่สิบ นะครับ ก็ยังสามารถใช้กับรถคันนี้ได้ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว ออกไปกับเรานะ เข้าศูนย์ได้ทุกที่ทุกสาขานะคะ สะดวกสบายแล้วก็ค่าเข้าเช็คศูนย์บริการเนี่ยก็ประหยัดมากๆเลย ที่สำคัญคันนี้นะ ลูกค้ามาไกลจากจังหวัดตากด้วย มารับถึงโชว์รูมเลยค่ะ
อ่านะครับ งั้นเดี๋ยวเราพาน้องสุดหล่อคันนี้นะครับ ไปรับลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ